เฮ้ยตัวนี้สวยนะคะพี่ เท่าไหร่คะ โอ้ แล้วตัวข้างหลังอะคะ
ตัวนี้ละ15,000
งบเท่าไหร่นะ
1,100เป็นลมกูนี่มันตาถึงจริงๆนะ สวัสดีค่ะเมื่อนี้เข้ากับยูทีตึกแดงเป็นการมาครั้งแรกของสายฝอสายใจเรามากับสายฝอที่จริงใจ
เป็นสายฝอแล้วทำไมไม่เคยมาตึกแดงอยาก
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้นะเอาไปเต้นท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะให้สายฝอพาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าสายฝอในงบ 1,000 บาท มาค่ะ ร้านกิฟต์อินช็อปนะคะ3 อัน 100 3 อัน 100 นะคะ
แล้วอันเดียวอะค่ะ
100ค่ะ
โอ้ไปจ่ายตังค่ะ
1,280ลดเหลือ280
ตั้งงบไว้เท่าไหร่นะ
ตั้งงบไว้1,000
เสื้อตัวนี้
1,200 1,200
เอาตอนนี้เลยเหรอ
ไหนบอกว่าจะกินน้ำเปล่าไง
ฮะ ก็ซื้
ไหนบอกว่าจะกินน้ำเปล่า
ออยู่
พี่เขาบอกว่า
พี่เขาบอกดูก่อนได้ครับ
แล้ว
ให้ดูหลังวะ ให้ดูหลังเราวะปูนา ถ้าเราดูก่อนใครดูหลัง ได้อยู่นะ มันก็ ดำๆเขียวๆก็สวยดี
อืม
โอเคซื้อกางเกงร้านนี้แหละที่ว่าดีหรอ แข่งได้ลงสนามครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
ที่ต่างประเทศที่แคลิฟอร์เนีย เสร็จปุ๊บขับไปขับไป
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
ว่า
รถดับ
เพราะ
น้ำมันหมด คือ ตั้งใจมาเอาเสื้อแบบนี้ก็คือได้แต่เสื้อแบบนี้นะ
ใช
พูดตรง
่
แล้วก็จริงๆอะอยากได้เสื้อยืดเมื่อกี้
ไม่เห็นไปใส่ทุกวัน
แต่มันราคา
สามเลย แต่ขอโทษครับ
อืม
แล้วไง
ซื้อ
เดี๋ยวเอาวางไว้ เดี๋ยวรอคนไปก่อน เอาสอง
จริงเหรออุ้ยจะซื้อให้หนูเลยเหรอ
หืม
เขิน
จบแล้วนะงบ1,000อ่ะ กูฟาดไป4,000แล้ววันนี้
ไม่เกณฑ์
ลดไม่ได้เหรอ
โอ้ยไปเก่งขึ้น
สักนิดสักหน่อยลด
ไม่เกณฑ์ไม่เกณฑ์
ได้สองตัวเอาต่อราคาให้เขาก่อน
เฮ้ยตัวนี้สวยนะคะพี่ เท่าไหร่คะ โอ้ แสบไป แล้วตัวข้างหลังอะคะ
ตัวนี้ละ15,000
งบเท่าไหร่นะ
1,100เป็นลมกูนี่มันตาถึงจริงๆนะ32แล้วกัน
เออ400เลยเหรอ
22ได้ไหม
32ได้เหรอ
23ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้แล้ว
มึงกวนตีนกูแล้ว
อันนี้เรา
ใครอยากได้เสื้อแบบวินเทจเจอร์ซี่แต่ว่า
อ่า อ่า
ก็มาได้ที่ร้าน
แซลมอนเวย์ครับ
ลาบนัวนั่นเองนะคะ
อ่า
ไปกินข้าวก่อน งบวันนี้ก็
8
ตัวนี้ 3,000 3,000 อันนั้น 4,000 5,000 5,500 6,000 ในงบ 1,000 บาท เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอยู่ห้องดีกว่า
โอเค
ขอกับเลขามาดู
ซื้อนะ
เออ
ผู้ชายที่เขาชอบกัน
กู
นี่มีแฟนแล้วค่ะ
นี่ปูนาเดินไปถามเขาเลยว่าพี่ใช่คนที่หนูชอบไหมคะ
เพราะว่า
จำเขาไม่ได้ รอบที่แล้วมา
แต่หนูชอบพี่แต่ว่าพี่อะใช่คนที่หนูชอบไหมอะ
แต่หนูชอบพี่แต่ห นูจำไม่ได้หนูคลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนพี่มาก
อ่า แต่หนูจำไม่ได้
ปูนาก็เลยเดินไปถามเลย
ว่า
ใช่พี่ไหมที่หนูชอบ
เอาพี่ก็บอกมาสิใช่พี่ไหมอะไรอย่างงี้
พี่ครับพอดีเพื่อนหนูชอบ
เขาก็งงเลย
หนูชื่อเพื่อน
หนูชื่อเพื่อน
เอ้ย
พี่คนนั้นชอบอ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว